ครับผม วันนี้เฮามากิ๋นของบ่าเขียมหายากนะครับผม <laughs> แก๋งผำนั่นเองนะครับ พอดีไปได้ผำมานะครับผม พอดีปี้เปิ้นเอาหื้อเนาะ นะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ระวังหน้อยเน่อ เพราะแนะนำหื้อหากระชอนนั้นใหญ่ๆ หน้อยนะครับ เนาะ ดู <laughs> เปิดน้ำแฮงไปหน้อยนะครับ พระใจ๊กระชอนต๋าทีๆ นะครับผม อย่างตี้บอกครับ ของมันบ่าเขียมหายากนะครับ ก้อยๆ นะ แล้วก็ขั้นตอนก๋านล้างนี่ต้องล้างหื้อมันสะอาดเน่อนะครับ ผำนี่มันต้องเลี้ยงในน้ำสะอาดนะอั้นนะครับ นะ บ่อั้นมันจะสกปรกแล้วก็ล้างยากนะครับ ล้างพักไว้สักกำนะ จากนั้นเฮาก็มาต๋ำน้ำพริกนะครับ ใส่พริกแห้งนะครับผม ใส่เกลือนะครับ ต๋ำ ต๋ำ ต๋ำหื้อพริกมันแตกหื้อก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้เนาะ ฮากหอมป้อมใส่ลงไปนะครับ ต๋ำหื้อมันละเอียด แล้วก็ใส่กะปิเจลงไปเหียน้อยนึ่งนะครับผม มันจะเยียะหื้อมีความหนืดนะครับผม แล้วก็อั้นต๋ำง่ายขึ้นมาหน้อยนะฮะ เครื่องอย่างอื่นจะได้บ่สะเด็นนะครับ ถ้าต๋ำก๋าอั้นข่าจะไคร้มันก็จะหลู่สะเด็นติ๊กๆ นะครับ วันนั้นก็พริกสะเด็นเข้าแก่นต๋านะครับ <laughs> อ่ะ ต๋ำหื้อละเอียดปอหมอกนะครับผม หลังจากนั้นก็นะ ตักออกจากครกนะครับ เอาลงกระทะนะฮะ ไปคั่วไปผัดนะ ใส่น้ำมันเหียน้อยนึ่งนะครับ ใผมักน้ำมันนักก็ใส่นักๆ เลยนะครับ ผมก็ใส่หมอกปอหื้อปอดีเนี่ยนะครับผม คั่วๆ หื้อมันหอมๆ นะครับผม แล้วก็ใส่ปลาร้าแซ่หลงอาหารเจลงไปนะ ข้นนัวแต่ไม่เหม็น ขวด 60 บาทนะครับผม สั่งรวมกับสินค้าอื่นได้นะฮะ 10 ชิ้นส่งฟรีนะครับ ข้นๆ นัวๆ จะอี้เลยนะครับ รับรองบ่เหม็นนะครับผม นะฮะ ใผอยากจะสั่งนะฮะ สั่งได้นะครับ นะ เอาลงไปผัดมันจะได้หอมนะฮะ หลังจากนั้นใส่น้ำล้างครกลงไปนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมีน้ำอย่างอื่นอยู่นะครับผม นะครับ แต่แก๋งผำนะครับ จะฮ้องคั่วก็ได้นะ เพราะมันต้องก๋านน้ำนักเนาะ แต่บ้านผมมันฮ้องแก๋งว่ายังแก๋งแค แต่ก่อนถ้ากิ๋นจิ๊นก็แก๋งแคเขียดเนาะ มันก็จะใส่น้ำแห้งๆ อีกอะ อ่ะ เคาะ เคาะ เคาะออกหื้อมันเสี้ยงๆ อย่างตี้บอก ของบ่าเขียมหายาก เอาน้ำเข้าล้างนะครับ แต่อย่าบอก อย่างตี้บอกครับ บ่ดีใส่น้ำนักนะครับ นี่ สีจะล่ำไปหน้อยนะ เพราะมันจะได้ต้มเมินนะครับ <laughs> ก็รอหื้อมันเดือดสักกำนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสนะครับผม ใส่ผงปรุงรสเจเข้าไปนะครับ บ่ดีปรุงอย่างนักเตื้อนะครับผม เดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ เพราะมันยังมีอย่างอื่นใส่อยู่เนี่ยนะครับ ปรุงได้ตี้ได้ตางแล้วนะครับ ก็ใส่แคบเจลงไปนะครับ แล้วก็ย้ำเหมือนกั๋นว่าต้องใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ บ่อั้นมันจะสะเด็นใส่หน้านะครับผมนะครับ เพราะว่ามันน้ำมันเข้มข้นแล้วก็มันมีความหนืดเนาะ ใส่แคบเจลงไปนะครับ อย่างตี้บอกมันมีความเค็มของแคบอยู่แล้วนะครับ เพราะมันต้องปรุงอย่างนักเตื้อนะครับ ก็คนๆ หื้อเข้ากั๋นเหีย หลังจากนั้นก็ใส่ใบบ่าขูดนะครับผมนะฮะ แล้วก็ข่าอ่อน จะไคร้อ่อนนะฮะ หั่นฝอยๆ ใส่ลงไปนะครับผม คนๆๆ หื้อเข้ากั๋น อันนี้ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ หลังจากนั้นก็ลงถ้วยได้เลยนะครับ นี่ หน้าต๋าน่ากิ๋นก่อครับนะ ผำนี่มีประโยชน์นักนะครับ เปิ้นว่ามันเป๋นซุปเปอร์ฟู้ดนะ ลองไปหาอ่านข้อมูลเอานะครับผม นี่ แล้วก็บีบแคบหมูนะ บีบแคบเจลงไปโรยหน้าแต่งหน้ามันหน่อยนะครับผม แล้วก็ข่าอ่อน จะไคร้อ่อนตี้เหลือไว้ตะกี้นะฮะ เอามาโรยหน้านะครับผม น่ากิ๋นก่อครับ นะ จะใดก็ฝากติดต๋ามแซ่หลงอาหารเจทุกช่องทางด้วยนะฮะ ปะตี้ไหนฝากติดต๋ามด้วยฮะ ในติ๊กต็อกฝากกดหัวใจ๋ตวย วันนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม นะ พอดีอาเอามาหื้อนะครับ เป๋นจะใดครับ น่ากิ๋นก่อครับ มา เยาะครับ มาครับ แก๋งผำเจนะครับผม แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ กิ๋นข้าวก่อนเนาะ นะครับ กิ๋นแก๋งผำก่อน นี่ แก๋งผำเจนะครับ ใผใค่อยากก็ลองไปหา ซุปเปอร์ฟู้ด อี้นะเปิ้นว่านะ แล้วก็ใส่ข่าอ่อนกับอันจะไคร้อ่อนเข้าไป เหมาะ มันตึงจู้กั๋น กับแคบเจ เหมาะกับแล้ว แก๋งเมืองๆ ต้องใส่ปลาร้าแซ่หลงอาหารเจ ขวด 60 บาท ค่าส่ง 50 บาท 10 ชิ้นส่งฟรี ค้าสินค้าอื่นได้ ข้าวซงข้าวซอยมีหมด ใผอยากได้ข้าวซอยเจ 45 บาทเหมือนกั๋นครับ แล้วก็มีอย่างอื่นตวย อยากฮู้มีหยังพ่อง ไปอันผ่อหน้าเฟซ อุ้ย <laughs> ย้อนไปดูคลิปเก่าๆ เดี๋ยวอู้นักบ่ได้ครับ เดี๋ยวในติ๊กต็อกมันจะบล็อก ติ๊กต็อกบ่ติดตะกร้าเนอะ ถ้าได้หยังไปผ่อในอันโปรไฟล์เถอะ พอติดตะกร้าไปแล้ว คลิปมันบ่วิ่งหยังก็บ่ฮู้ มันจะหื้อเฮาโปรโมทติ๊กๆ อะ เนาะ มีคนขอเมนูแก๋งมะหนุนมาตวย ขอเปลี่ยนเป๋นยำมะหนุนได้ก่อ แต่ยำมะหนุนก็เลยยากแล้วนะ เพราะผมมักแก๋งมะหนุนนะ ก็กิ๋นได้นะ แต่บ่ค่อยมัก อันใดตี้ผมบ่มัก ผมก็จะบ่เยียะนะ เหมือนอันตี้ผมขายอะ ก็คือ ผมเยียะแล้วผมเลยขาย กิ๋น เอ้า จะว่าอันเนี้ย กิ๋นของคนอื่นมัน บางเตื้อมันกิ๋นบ่ค่อยได้นะ <laughs> ยังห่ายอะ ถ้าบ่ทำเองก็กิ๋นค่อนยากหน่อย ก็เลยต้องทำเองนะ บ่ห่าเจ๊ ของคนอื่นมันเหม็นนะ ผมบ่มักเหม็น บ่มักเหม็น บ่มักเก็ม ตี้เยียะกับข้าวยากนี่ก็ย้อนเป๋นคนกิ๋นง่ายนะ ลำก็กิ๋น บ่ลำก็บ่กิ๋น <laughs> เป๋นคนกิ๋นอย่างง่ายๆ แก๋งผักกาดก็บ่เกยหัน เพราะหยัง เพราะผมบ่มัก ผมบ่มักแก๋งผักกาด บ่มักแก๋งมะหนุน แต่ถามว่ากิ๋นได้ก็แก๋งมะหนุนกิ๋นได้นะ แต่แก๋งผักกาดนี่แทบจะบ่จิเลย บ่ฮู้เป๋นหยัง จะว่าบ่ฮู้เป๋นหยังอะ ฮู้อยู่ ยามน้อยแม่ถ้าจะแก๋งมันล้ำไป กิ๋นจ๋นก้ายอะ เหมาะเน่อ แก๋งผำเนี่ย ใผใค่ได้โปรตีนนะ ตักสั่งเข้ามาครับ เฮาปอของข้าวอะ เฮาจะกิ๋นอันมะม่วงบ่ได้เนาะ ข้าวเหนียวมะม่วง ปอย่างกั๋น เดี๋ยวจะมากิ๋นข้าวเหนียวมะม่วงกั๋น นี่ นี่อามหื้อ ข้าวเหนียวมะม่วง มา มา หยอก มา ข้าวเหนียวนี่ก็บ่ใจ้น้อยๆ เนี่ย โง่ใหญ่ขนาด ลองชั้นนี้กิ๋นได้เหรอ กิ๋นดิบได้เหรอ ลองหน่อย มาครับ มา เอาไปว่าจะได้ ขอตั๋วกิ๋นก่อนนะครับ ใผอยากเยียะตวยก็ไปเยียะ <coughs> อันนี้บ่ได้เยียะเองนะ เปิ้นเอามาฝากก็เลยกิ๋น มา ของหวานหน้าฮ้อน เนี่ยบอกเพิ่มความตุ้ย <laughs> วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ